ด่วนพิเศษ สามสิบเจ็ด นะครับ ด่วนพิเศษทักษิณ สามสิบเจ็ด กรุงเทพสุไหงโกลก จะวิ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ ให้บริการเป็นวันสุดท้ายก่อนที่จะ งดเดินรถชั่วคราวนะครับ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคที่รุนแรงมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีผู้ ใช้บริการน้อยลงด้วย รวมถึงคำสั่งของรัฐบาลที่ ให้ประชาชน งดการเดินทางอีก การรถไฟก็ต้องปฏิบัติตามนะครับ ก็เลยจะต้องงด ขบวนรถ บางส่วนออกไปเพิ่มเติมอีก